เดี๋ยวขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อปิ่นลักษณ์เลิศศักดิ์เมธี เป็น เจ้าของคลินิกที่นี่ แล้วก็เป็นหมอที่ทำการตรวจยานี้ด้วยค่ะ ปิ่นก็เป็นเภสัชกรแผนปัจจุบันด้วย ปัจจุบันก็ยังทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุข ในกลุ่มของนโยบายแห่งชาติด้านยาอยู่ ก็จะดูแลในเรื่องของระบบสารสนเทศของยาแผนปัจจุบันแล้วก็ยาแผนไทย ที่เนี่ยเรายังทำยาเองอยู่ อย่างช่วงที่มีโควิดอะถ้าเราไม่ได้ทำยาเองอะไม่มียาจ่ายแน่นอน ก็คือจะ บดยาเองตอกยาเอง เข้าแคปซูลยาเองก็สามารถให้เราผ่านพ้นวิกฤตช่วงนั้นไปได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทำยาที่เห็นเนี่ยด้านนอก จะมีรางบดยาครกบดยาหินที่สับ ของโบราณที่นี่ทุกชิ้นใช้จริงของทุกอย่างนะคะ ไม่ได้มีเอาไว้โชว์แต่ว่ามีเอาไว้ใช้ <laughs> ก็ยังทำยังเคี่ยวน้ำมันยังใช้ถ่าน ยังทำแบบวิธีโบราณนะคะ ยังมีการกระตุกชะมดเช็ดมีอะไรอย่างเงี้ยในการทำยาหอม
ก็คือเป็นหน่วยที่เราเรียกว่าภูมิภูเบศรคือทำหน้าที่ฝึกอบรมประชาชน เพราะว่าเรามีความฝันว่า เราอยากให้คนไข้มาโรงพยาบาลน้อยลง อยากให้แบบใช้สมุนไพรง่ายๆที่บ้านไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทำหน่วยนี้ขึ้นมา หน่วยที่5เนี่ยก็คืออยู่กับกลุ่มงานเภสัชที่พี่ดูแลก็คือศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ด้านการแพทย์แผนไทยและสมุนไพรก็คือหลักๆเนี่ย เราจะเอาข้อมูลของผู้ป่วยมา analyze มาวิเคราะห์ว่ามันมีประโยชน์กับในโรคอะไรกันแน่ หรือว่าสมมติเป็นปวดหัวเหมือนกันมันปวดหัวประเภทไหนอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้คือเป็นงานคร่าวๆ